เรื่องนี้เลยคุณแม่ เรื่องที่มันยังคงร้อนๆกันอยู่
ยังร้อนอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเรื่องอะไรอ่ะ
ป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ 33 ล้าน
อ๋อ อ๋อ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 เขามาเล่ากันมาหลายวันแล้วนะเรื่องเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือต่อเนื่องกันนะคะ พอมีเรื่องในโซเชียลปุ๊บนะคะ
เออ
ก็ รู้ถึงหูของเจ้ากระทรวง
น่ะเจ้ากระทรวงว่าไงทีนี้
นะเจ้ากระทรวงสั่งการให้เร่งสอบสวนเลยนะ ที่มาที่ไปมันสมเหตุสมผลกันไหมราคาตรงนี้
อืม เออ
จนล่าสุดนะคะ คุณแม่ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ ก็ได้มีการลงนามคำสั่งกระทรวงคมนาคมที่ 5/2566 นะคะ เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริง การก่อสร้างในโครงการปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์และก็ตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
อืม
ซึ่งรายละเอียดนะคะเขาก็ระบุนะคะที่มาที่ไปก็สืบเนื่องจากในโซเชียลได้มีการพูดถึงแล้วก็ตั้งข้อสังเกตถึงงบประมาณที่ใช้ในการปรับปรุงในครั้งนี้นะคะ
อืม ทำไมแพงจังว่างั้นเออ
ใช่จนเป็นเหตุให้มีการตั้งข้อสังเกตถึงความเหมาะสมในการใช้งบประมาณรวมถึงนะคะทางด้านของนายสราวุธสรานวงศ์ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทยเขาก็ได้มีการไปยื่นหนังสือเพื่อขอให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะตรวจสอบเรื่องดังกล่าวด้วยเนื่องจากว่าไม่ใช่เหตุของความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการโดยใช้วิธีการว่าจ้างเอกชนด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงซึ่งจะทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยสูญเสียงบประมาณในการว่าจ้างปรับปรุงป้ายชื่อที่มีมูลค่าสูงเกินกว่าปกติ
อืม
ทั้งนี้นะคะหากการดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอนของการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 โดยวิธีการประกาศเชิญชวนหรือวิธีการคัดเลือกก่อนจะทำให้การใช้งบประมาณของการรถไฟนั้นเป็นไปอย่างเหมาะสม จึงอาศัยอำนาจตามมาตรา 22 แห่งพระราชบัญญัติการรถไฟแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2494 แต่งตั้งค่ะ ในเรื่องของคณะกรรมการพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะการก่อสร้างในโครงการปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์และตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยมีองค์ประกอบนะคะที่ทางด้านของนายศักดิ์สยามเขาแต่งตั้งมานะคะคณะกรรมการที่ว่าได้แก่
อืม
1. นายสรพงศ์ ไพฑูรย์พงศ์ประธานกรรมการรองปลัดกระทรวงคมนาคมนะคะหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านการขนส่งค่ะ 2. นายพิเชฐ คุณาธรรมรักษ์อธิบดีกรมการขนส่งทางราง 3. ผู้แทนวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยรองประธานกรรมการโดยมีกรรมการประกอบไปด้วย ผู้แทนจากสถาปนิกค่ะ ผู้แทนสภาวิศวกร ผู้แทนกรมบัญชีกลางผู้อำนวยการกองกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคม ต่อมานะคะเป็นผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคมค่ะ 9 ก็คือผู้อำนวยการกองกฎหมายผู้ช่วยเลขานุการกรมการขนส่งทางรางและ 10 นะคะก็คือผู้แทนการรถไฟแห่งประเทศไทยรวมไปถึงผู้ช่วยเลขานุการด้วยค่ะโดยทั้งนี้นะคะในท้ายของคำสั่งนะคะคุณแม่ให้คณะกรรมการมีหน้าที่และอำนาจในการรวบรวมข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งปวงที่เห็นว่า
อืม
เป็นประโยชน์แก่การตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีที่ปรากฏว่ามีข้อเท็จจริงใดที่กล่าวอ้างหรือพาดพิงบุคคลเอกสารหรือวัตถุใดที่เป็นประโยชน์แก่การตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ทางคณะกรรมการนะคะทำการตรวจสอบและรวบรวมพยานหลักฐานนั้นไว้ให้ครบถ้วน ถ้าไม่อาจเข้าถึงหรือได้มาซึ่งพยานหลักฐานดังกล่าวก็ให้บันทึกเหตุนั้นเอาไว้ด้วยค่ะ รวมถึงให้คณะกรรมการเรียกบุคคลใดมาเป็นพยานเพื่อชี้แจงหรือให้ถ้อยคำตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดไว้ได้ตลอดทั้งการพิจารณาทำความเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมจัดทำรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงเสนอผู้แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาภายใน 15 วันทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปลงนามวันที่
เอาละ
4 มกราคมนะคะ
โอเคเลยก็ต้องเช็คดูนะทำไมแพงจัง
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ตอนแรกก็
ไม่ชอบมาพากลก็ว่ากันอีกที
ให้เวลา 7 วันตอนแรกนะคะตอนนี้ก็คือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้ว10
จ้ะ
ฝ่ายนะคะ 10 หน่วยงานก็
อืม
รอดูกันต่อไปนะคะ
อ่ะยังไงก็ตามก็เพื่อความโปร่งใส
ใช่
อืม
นะคะเรื่องของการใช้งบประมาณต่างๆใช่
โปร่งใสอธิบายได้ก็ว่ากันไป จ้ะ